ครับสวัสดีครับกับยายสมผู้บ้านๆครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดแกงคั่วหอยเชอรี่ครับ อ่าแนวสิเฮ็ดก็มีในถาดนี่แหละครับวัตถุดิบครับผม เฮาก็มาลงมือเฮ็ดนำกันครับ ครับ เทน้ำกะทิใส่กระทะครับผม ใส่ลงไปประมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับ ใส่เครื่องแกงลงไปเลยครับ ละลายเครื่องแกงในน้ำกะทิครับ
เครื่องแกงเผ็ดซื้อมาจากตลาด
มีเครื่องแกงเผ็ดก็ซื้อมาจากตลาดนะครับผม ไปเรื่อยๆครับจนออกกลิ่นหอมครับผมนี่ก็เริ่มเดือดแล้วครับ ตามด้วยหอยเชอรี่ครับผม คั่วจนมันข้นแล้วครับผม จนน้ำมันแห้งแล้วครับคั่วไปเรื่อยๆครับส่งกลิ่นหอมแห้งครับ ครับใส่น้ำกะทิอีกครับผม ตามชอบครับ กะทินี่ก็สึกเพิ่มความมันครับผม ความนัว ไปเรื่อยๆครับจนมันแข็งมันข้นนะครับ เติมน้ำไปหน่อยหนึ่งครับ ก็มาปรุงรสกันเลยครับนี่ใส่ใบบักกูดเลยครับ รสดีครับใส่ลงไปรสดีลงไปแล้วครับ ตามด้วยน้ำตาลครับผม น้ำปลาครับ รสชาติของแกงคั่วนี่มันก็จะออกมารสชาติของ หวานแล้วก็นัวครับผม ความนัวนี่ก็ได้จากน้ำปลาครับ ก็ปรุงเรียบร้อยแล้วครับตามด้วย ใบชะพูครับผม ใบชะพูใส่ลงไป ใบผักขาครับ คนให้เข้ากันครับผม มายั่วยั่วไอ้ลีครับ หอม น้ำลายไหลแล้ว
ชิมรส
ปรุงรสตามชอบครับขั้นตอนนี้ ใส่ครบแล้วเราก็มาชิมรสกันครับ แกงคั่วหอยเชอรี่เราก็เสร็จสรรพแล้วครับ มาเสิร์ฟกันเลยครับผม มาเด้อครับกินข้าวแลงนำกันมื้อนี้ แกงคั่วหอยเชอรี่ครับ รสแซ่บถึงใจเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ